ต่อได้ไหมลูก ได้ไหม สีอะไรลูกอ๋อเป็นเป็นแบบล้อรถลูกอันนั้นล้อรถ อ้าวล้อรถบึ้นบึ้น ต่อเลยค่ะต่อเลย โม่ใจเย็นๆลูกทำได้ไหมคะ เก่งมากหนูทำได้ พี่ทูน่ามาช่วยน้องต่อสิลูก ไม่เป็นไรนีโม่ต่อคนเดียวได้ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทูน่าเข้ามาช่วยเอง ทำได้ไหม โอ้ยมันจะพังแล้วอ่ะ เอาไม่เป็นไรลูกเอาขึ้นใหม่ค่ะ ต่อใหม่ลูก จ้ะใหม่เลย ไม่ใช่ลูกอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อ้าว เอาใหม่เลยลูกเอาใหม่เลย หืม ไอ้น้องช่วยต่อเหรอพี่สุน่ามาช่วยน้องต่อสิพังหมดแล้ว เนี่ย จ้าเนี่ยช่วยน้องต่อเลยลูกมันพังหมดแล้วโม่บอกว่าพังหมดแล้ว มามามาอย่าช่วยอย่าช่วย อันไหนลูก โอ้โหเนี่ยอันใหญ่เลยนะ ใจเย็นสิลูกอย่าจิ้มแรงจิ้มเขาเบาๆแต่เขาก็ลงได้
ไหน
มาลองดูลูก
ตัวได้ไหม ตัวได้ไหม
ได้ลูก
ไปแล้วดี
อ้าวต่อไม่ได้แล้วสิ
แล้ว
อืม
ตัวหน่อย
โอเคโอเค
ได้นี่เรา ยืน
ได้ไหมลูก
แม่ จ๋าดู ไม่
อ่าเดี๋ยวยายช่วยยายช่วย
อะไร เต็มอ่ะ
ไม่เทไม่เทลูกเขาเอาไว้ต่อลูกใส่กล่องถูกแล้วค่ะจะได้
อันนี้
จับง่ายๆหยิบง่ายๆลูกอ่ะต่อเลยค่ะต่อเลยเห็นไหมนะยายทำมาให้แล้วต่อเลยค่ะ จิ้มเบาๆลูกนั่นแหละ
หนูไปไหน
อืมได้ไหมคะ
ได้
อืมเยี่ยมอืมไหนเยี่ยมทำไง
อะไร
สีอะไรลูก
ฟ้า
สีฟ้าโอ้
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้
ได้ไหมนะ
อืม
อ้าว
ได้ไหม
ได้ไหมลูกโอ้โอ้โอ้
ได้ไหมไม่ได้แล้วทิ้งเลยไม่ไม่อ่าตัวจังจัง
ไม่ได้แล้วสิ อะไรอ่ะพี่ตุน่าช่วยนิโมต่อหน่อย
เออ
เร็ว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 ช่วยต่อกันหน่อย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ
มาเล้ ย
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
มันมีเจอ
ช่วยกันลูกช่วยกัน